มงคลที่สามสิบสอง ประพฤติพรหมจรรย์ พรหมจรรย์แปลว่าการประพฤติที่ประเสริฐ อะไรคือพรหมจรรย์ พระพุทธองค์ทรงกล่าวว่า ทานการให้ เบยาวัจจะ ความประพฤติขนขวาย เบญจศีล อปรมัญญา คือการเจริญพรหมวิหาร ที่แผ่ไปโดยไม่มีปริมาณ สัทธานสันโดษ ความยินดีพอใจเฉพาะภรรยาของตน เมถุนวิรัตการเว้นจากการเสพเมถุนวิริยะความเพียรองค์อุโบสถอริยมรรคและศาสนาทั้งสิบอย่างนี้จัดเป็นพรหมจรรย์คือการประพฤติที่ประเสริฐดีเลิศเป็นไปเพื่อการเจริญก้าวหน้า พรหมจรรย์อย่างเลวตนจะได้เกิดเป็นกษัตริย์พรหมจรรย์อย่างกลางตนจะได้เกิดเป็นเทพเจ้าพรหมจรรย์อย่างเยี่ยมตนจะบรรลุโลกุตระ พุทธพจน์ ชั้นของพรหมจรรย์ชั้นต่ำหนึ่งทานการสละแบ่งปันสองเบยาวัจจะขนขวายในการทำประโยชน์สามเบญจศีลรักษาศีลห้าชั้นกลาง สี่ อัปปมัญญา แผ่เมตตาสัตว์ทั่วไป ห้าสัทธานสันโดษพอใจในคู่ครองของตนหก เมถุนวิรัตเว้นเสพเมถุน ชั้นสูงเจ็ดวิริยะทำความเพียร แปดอุโบสถรักษาอุโบสถ เก้าอริยมรรคบำเพ็ญมรรคสิบศาสนาปฏิบัติธรรมทุกข้อในศาสนา หลักที่แน่นอนของชีวิต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลายผู้ยังมีอวิชชาเป็นฝ้าบังปัญญาจักษุนั้นเป็นเสมือนทารกน้อยผู้หลงเข้าไปในป่าใหญ่อันรกทึบซึ่งเต็มไปด้วยอันตรายน่าหวาดเสียว และว้าเหวเงียบเหงา มนุษย์ส่วนใหญ่ แม้จะร่าเริงแจ่มใสอยู่ในหมู่ญาติและเพื่อนฝูง แต่ใครเล่าจะทราบว่าภายในส่วนลึกแห่งหัวใจ เขาจะว้าเหวและเงียบเหงาสักปานใด ถ้าทุกคนว้าเหวไม่แน่ใจว่า จะยึดเอาอะไรเป็นหลักที่แน่นอนของชีวิต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ไม่ว่าเขาจะอยู่ในเพศใดภาวะใดการกระทำที่นึกขึ้นภายหลังแล้วต้องเสียใจนั้นควรละเว้นเสีย เพราะฉะนั้นแม้จะประสบความทุกข์ยากลำบากสักปานใดก็ต้องไม่ทิ้งธรรม มนุษย์ยังมีอาสวะอยู่ในใจนั้น ย่อมจะมีวันพลั้งเผลอประพฤติผิดธรรมไปบ้างเพราะยังมีสติไม่สมบูรณ์ แต่เมื่อได้สติในภายหลังแล้ว ก็ต้องตั้งใจประพฤติธรรม สั่งสมความดีกันใหม่ยิ่งพวกเรานักบวชด้วยแล้ว จำเป็นต้องมีอุดมคติการตายด้วยอุดมคตินั้น มีค่ากว่าการเป็นอยู่โดยไร้อุดมคติ